สวัสดีวันพุธครับ บรรยากาศยามสายๆก่อนจะเที่ยงมาฝากครับ มาส่งกำลังใจนะครับ สู้ๆกันต่อไปนะครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ที่นี่กรุงเทพมหานครนะครับ ผมอยู่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะครับ สภาพอากาศครึ้มๆนะครับ วันนี้ครึ้มๆไม่รู้ว่าตอนเย็นฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ที่บ้านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเป็นยังไงกันบ้างก็ถ่ายส่งมาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันด้วยนะครับ สู้ๆนะครับทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ